สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นเคล เมื่อกี้นี้เป็นเล็มเคลอยู่ตรงนู้น <laughs> ที่แท้แล้วเคลงามๆจะอยู่ตรงนี้ โห อยากได้แบบนี้สักต้น อีกประมาณ2 อาทิตย์เขาก็คงตัดทิ้งหมดเนี่ยค่ะ เสียดายจังเลย นี่คือสีเขียว อันนั้นเป็นแบบใบยาว คนที่เขาตัดไปขาย หรือบางคนที่เขามีร้านอาหารนะคะ เขาจะตัดทั้งต้นเลยอ่ะ เนี่ย แต่อันนี้ไม่ตัดทั้งต้นเพราะว่าเก็บไปกิน เก็บไปตากแห้งไว้กิน เก็บให้ดูเท่านี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะยาวไปถึงตรงนู้น ส่วนอันนี้มันเป็นผักกาดหัวหรือเปล่าไม่รู้ ต้องถอนดู น่าจะเป็นผักกาดหัว อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยค่ะ กะหล่ำดอกหรือยังไง แต่ตรงนี้เป็นกะหล่ำดอกแน่ โอ้ กะหล่ำดอกค่ะ อุ้ยนี่ไง นี่ เดินออกไปดีกว่า แฉะจังตรงนี้ หาผักชีลาวไม่เจอ เมื่อกี้เก็บแต่ผักชีหอมๆน่ะ ทำไมมันไม่นิ่ง มันเป็นสันๆค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นกะหล่ำดอก กะหล่ำดอกสีขาว กับตรงนั้นน่าจะเป็นกะหล่ำปลีสีม่วง แล้วดูต้นเล็กๆเต็มเลยค่ะ โอ้โห น่าเสียดายเนาะกะหล่ำ ดูสิ ดูสิคะ ดูคนเก็บมาแล้วก็เอามาทิ้งตรงเนี้ย เก็บของเขาแล้วก็ไม่ยอมเอาไปชั่ง เขาจะคิดตามราคา อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะว่าราคาของกะหล่ำปลีกับกลิ่น โอ้ งามจังเลยอะ แต่หัวไม่แน่น นี่หัวนี้แน่นไหม โอ้ แน่นค่ะ ว้าว <laughs> ตุ๊กตาในไร่กะหล่ำปลี นี่น่าจะแน่น โอ้ จุดนี้เป็นกะหล่ำ ไหนลองดูกะหล่ำสีม่วงสิ เสียงรองเท้านะคะ เอียดเอียดน่ะ ไหนดูสิอันนี้ มีแมลง มีรอยแมลง กะหล่ำสีม่วง เหมือนดอกไม้เลย อุ้ยเหมือนดอกไม้เลยค่ะ <laughs> คนที่ปลูกเขาก็พอภูมิใจนะ หมายถึงพี่ๆน้องๆที่ปลูกกะหล่ำอยู่ที่บ้านนะคะ พอเห็นกะหล่ำมีหัว <laughs> ก็คงภูมิใจ ดูนี่อีกค่ะ ดูสิ ตัดของเขาแล้วก็ไม่เอาไปชั่ง คือตัดอย่างนี้แล้วก็ทิ้งเลยเนี่ย เนี่ย ดูสิ ดูดิ ตัดของเขาแล้วเอาวางทิ้งไว้แบบเนี้ย แต่ที่เขาทิ้งมากกว่าที่คนซื้อไป เพราะอีกหน่อย แต่กะหล่ำเนี่ยรู้สึกว่ากะหล่ำเนี่ยจะทนหนาว เขาคงไม่ถอนทิ้งเร็ว โอ้โหแน่นแน่นแน่นเนี่ย แต่ที่น่าสนใจคือกะหล่ำดอก โอ้โห โอ้ เอาหัวนี้ดีกว่า มันต้องใช้มีดตัดสิเนาะ ไม่ได้เอามีดมาด้วยค่ะ คือถ้าถือไปทั้งใบ เดี๋ยวเขาชั่งทั้งใบอีก แต่หัวนี้จะเอาไปกิน มาไม่ทันช่วง เกือบจะไม่ได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ว่าง มาไม่ทันมะเขือ มะเขือเหลืองอะค่ะ ว้าย ถอนไม่ หักไม่ได้เลย อุ้ยได้แล้ว ดีจังเลยดูสิเนี่ย เนี่ยค่ะ เลอะดินเมื่อกี้หล่นลงดิน เอาไปถอนอีกนี่เห็นไหม เนี่ย ตัดของเขาแล้วก็ไม่เอาไป โอ้โห แล้วดูหัวเนี้ย โอ้ หัวเนี้ยสวย ไม่มีช่องว่างในตู้เย็นแล้ว นี่เอาไปต้มกินมันหวานดี โอ้ยเสียดายจัง เยอะแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิ เนี่ยก็สวย เลือกง่ายกว่าไปซื้อที่ตลาดค่ะ ไปซื้อที่แผงผัก มันไม่สดแบบนี้นะ อือหือ ดูหัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ดู นั่นน่ะ อาจจะเอาไปอีกสักหัวหนึ่ง ต้มมันหวานดีกะหล่ำดอกค่ะ เอาไปต้มกิน เอาไปต้มกินกับซอสนี่แหละค่ะ ไม่มีเวลาผัด โอ้ เป็นครั้งแรกนะเนี่ยค่ะ ที่มาเดินดูกะหล่ำดอกตามไร่ เยอะนะ นี่ นั่น หัวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ละดอกแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นกะหล่ำดอกนะคะใบใหญ่ๆคงใช่ค่ะกะหล่ำดอก คือเขาปลูกเป็นอาชีพแล้วเนี่ยเขาย่อมรู้ว่าปลูกไว้แล้วช่วงเดือนไหนเดือนไหนกะหล่ำจะมีหัว เคลงามมาก ผู้ชายมันมีผู้ชายคนหนึ่งเขามาซื้อเยอะเลย เขามีมีดมาด้วย ถ้าไม่ใช่ร้านอาหารก็เป็นร้านค้า แต่ดูท่าทางแล้วเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแน่ อาจจะเป็นคนอิตาเลียนก็ได้ค่ะ เนี่ยตรงจุดเนี้ยเขาก็ถอนผักออก รู้สึกว่าพอถอนผักออกแล้วเขาจะเอาหญ้ามาลง คงขายหญ้าด้วยค่ะในช่วงหนาว หญ้าคงสูงแล้ว ส่วนอันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นใบที่คนเม็กซิกันชอบเก็บหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ มันนี่ค่ะ คือโดนความเย็นลวกมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ พวกนี้ไม่ทน ผักชีแล้วก็กะหล่ำและผักกาดค่ะจะทนความเย็นมากกว่า ส่วนอันนี้ไม่รู้จริงๆว่า เดี๋ยวก่อนดูใบใกล้ๆ ใช่จริงๆด้วยค่ะ มันเป็นใบที่คนเม็กซิกันเก็บใบไปกิน เขาบอกว่าเขาเอาไปทำซุป เนี่ยจะพาดูตรงเนี้ย ผู้ชายคนนั้น นั่นเขาไปเก็บผักชี เมื่อกี้ก็เก็บผักชีมา เนี่ยค่ะสงสัยตรงเนี้ยเป็นผักกาดหัว น่าจะเป็นผักกาดหัว อาจจะใช่เห็นเขาถอนแล้วเขาไปตัดอยู่ที่ท้ายรถแล้วดูซิออกดอก ผักกาดหัวเนี่ยดอกก็กินได้นะคะ เนี่ย พอสลีงามงาม จำไม่ได้แล้วล็อกพอสลีอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เสียดายหาผักชีลาวไม่เจอ เสียงรองเท้า อันนี้เป็น นี่เป็นผักชีค่ะ อุ้ยผักชีจุดนี้สวย เมื่อกี้ที่ไปเล็มเมื่อกี้ไม่สวย วางกระหล่ำตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยผักชีหอมหอมนะเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ที่ไปเล็มอยู่ตรงนั้นไม่งามแบบนี้เลย <laughs> เล็มอยู่ตั้งเยอะ นี่ค่ะ จำไม่ได้ว่าพาวละเท่าไหร่ เก็บไปแล้วก็ไปให้เขาชั่ง อันนี้ไม่น่าจะหอมไหนลองดูสิ หอม นึกถึงสาคูค่ะ เนี่ย ผักชีอ่ะ เก็บไปเยอะแล้วเมื่อกี้ คงไม่เก็บ โอ้ งามจังเลย ทนหนาวน่าดูนะผักชีเนี่ย ฝั่งนี้เป็นฝั่งผักชี ไม่ใช่ มันเป็นเจ้าของร้านแน่ๆ นี่ เขาต้องมีอะไรนะ ที่เก็บไปเมื่อกี้ มันเป็นยอด ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่ไม่เก็บใหม่แล้ว เพราะว่านั้นเก็บไปแล้วก็ไปให้เขาชั่งเลย ส่วนตรงนู้นเป็นแปลงพอสลีย์ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ